มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮดนี่ สิบแปดนาฬิกาห้านาทีนะครับ มาก่อนสี่หนึ่งเจ็ดนะครับวันนี้ขบวนห้าหนึ่งเจ็ด แต่ไม่ต้องกลัวนะฮะวันนี้ขบวนสี่หนึ่งเจ็ดนี่ช้าอยู่หกสิบเอ็ดนาทีนะครับ ยังอยู่แถวพลสงครามอยู่เลยครับตอนนี้ ปกตินี่นี่จะถึงบ้านแฮดราวๆหกโมงครึ่งนะฮะแต่วันนี้ก็น่าจะทุ่มครึ่งทุ่มสี่สิบประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่า ช้าจากต้นทางเลยนะครับสี่หนึ่งเจ็ดวันนี้ ส่วนห้าหนึ่งเจ็ดวันนี้นี่ได้รถจากเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ทำขบวนมานะครับวันนี้ ช้าอยู่หกนาทีนะครับห้าหนึ่งเจ็ด ถึงจะมาเวลานี้ก็ไม่ต้องกลัวถูกกักนะครับ <laughs> เพราะว่าสี่หนึ่งเจ็ดยังอีกไกลมากๆครับ อ่าผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ด วิ่งยาวนะครับวันนี้ ไม่ต้องกลัวสี่หนึ่งเจ็ด จะแซงนะ <laughs>